เรามารู้จักแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสารสนเทศในอนาคต และแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีขององค์การ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสารสนเทศในอนาคต เทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบัน และแนวโน้มของเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้สิ่งที่กำลังได้รับความสนใจก็คือ เทคโนโลยีสื่อสาร โทรคมนาคม ซึ่งเป็นการสื่อสารที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ประเทศที่พัฒนาแล้วจะมีระบบสื่อสารโทรคมนาคมที่ทันสมัย ขณะเดียวกันการพัฒนาทางเทคโนโลยี สื่อสาร โทรคมนาคมก็ได้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกมาก เรามาดูเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน การพัฒนา หรือการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในองค์การ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดความท้าทายแก่ผู้บริหารในอนาคต ให้นำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ธุรกิจ โดยผู้บริหารต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และวิสัยทัศน์ต่อแนวโน้มของเทคโนโลยี เพื่อให้สามารถตัดสินใจนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราสามารถจำแนกผลกระทบของเทคโนโลยีที่มีต่อการทำงานขององค์การออกเป็น 5 ลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ ลักษณะที่ 1 การปรับปรุงรูปแบบการทำงานขององค์การ เทคโนโลยีหลายอย่างนะคะ ได้ถูกนำเข้ามาใช้ในองค์การ และส่งผลให้กระบวนการทำงานได้เปลี่ยนรูปแบบไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การนำเอาเทคโนโลยีไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เข้ามาใช้ภายในองค์การ ทำให้การส่งข่าวสาร ไม่ต้องให้พนักงานเดินหนังสืออีกต่อไป ตลอดจนลดการใช้กระดาษที่ต้องพิมพ์ข่าวสาร และสามารถส่งข่าวสารไปถึงบุคคลที่ต้องการได้เป็นจำนวนมากและรวดเร็ว หรือเทคโนโลยีสำนักงานอัตโนมัติ 2. การสนับสนุนการดำเนินงานเชิงกลยุทธ์ เทคโนโลยีสารสนเทศจะผลิตสารสนเทศที่สำคัญให้แก่ผู้บริหารที่จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจและการสร้างความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่ง ในอนาคต การแข่งขันในแต่ละอุตสาหกรรมจะมีความรุนแรงมากขึ้น การบริหารงานของผู้บริหารที่อาศัยเพียงประสบการณ์และโชคชะตาอาจจะไม่เพียงพอ แต่ถ้าผู้บริหารมีสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพมาประกอบในการตัดสินใจ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและบริหารงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ดังนั้นผู้บริหารในอนาคตจะช่วยสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยี การสร้างสารสนเทศที่ดีให้กับตนเองและองค์กรมากขึ้นค่ะ 3. เครื่องมือในการทำงาน เทคโนโลยีถูกนำเข้ามาใช้ภายในองค์กร เพื่อให้การทำงานคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ เช่น การออกเอกสารต่างๆ โดยใช้คอมพิวเตอร์ การใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบชิ้นส่วนของเครื่องจักร และการควบคุมการผลิตเป็นต้น เราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศที่จะนำมาประยุกต์ในหลาย ๆ ด้าน โดยเทคโนโลยีจะช่วยเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงคุณภาพของการที่จะนำมาประยุกต์ในหลาย ๆ ด้าน โดยเทคโนโลยีจะช่วยเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงคุณภาพของการทำงานให้ดีขึ้น 4. การเพิ่มผลผลิตของงานโดยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ปัจจุบันคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ PC ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนการใช้งานสะดวกและไม่ซับซ้อนเหมือนอย่างคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ในท้องตลาดยังมีชุดคำสั่งประยุกต์ แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ต่างๆ อีกมากมาย ที่สามารถใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตของงานได้อย่างมาก ดังนั้น ในอนาคตคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลจะกลายเป็นเครื่องมือหลักของพนักงานและผู้บริหารขององค์การ 5. เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสาร ในช่วงแรกของการนำคอมพิวเตอร์มาใช้งานทางธุรกิจคอมพิวเตอร์จะถูกใช้เป็นเพียงอุปกรณ์หลักที่ช่วยในการเก็บและคำนวณข้อมูลต่างๆ เท่านั้น ปัจจุบันคอมพิวเตอร์ได้ถูกพัฒนาให้มีศักยภาพมากขึ้น โดยสามารถที่จะต่อระบบเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันผู้ใช้สามารถติดต่อเพื่อจะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันได้จากทุกหนทุกแห่งทั่วโลก คอมพิวเตอร์จึงมีบทบาทที่สำคัญมากกว่าการเป็นเครื่องมือที่เก็บและประมวลข้อมูลเหมือนอย่างในอดีตต่อไป สรุปเรื่องแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสารสนเทศในอนาคต เป็นแนวโน้มในทางที่นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้งานเพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน แนวโน้มการใช้เทคโนโลยีขององค์การ เป็นการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในองค์การ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยทางตรงและทางอ้อม ซึ่งก่อให้เกิดความท้าทายแก่ผู้บริหารในอนาคต ให้นำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ธุรกิจค่ะ